คุณผู้ชมครับ เอ เอส Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ซีล ไฟว์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่วิวทิวทัศน์สวยหนึ่งสนามเลยนะครับ ด้านหลังก็
แนวรับมีพงศินธานา ธนกรใจเพชร สุนพัฒน์กิ่งแก้ว แนวรับมีไคโอเดโกดอยครับ พุทธิมันวันละศรีนะครับ
เอาละครับนับถอยหลังครับเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับที่ห้วยมาสเตเดียมแพร่ยูไนเต็ดรับการมาเยือนของจันทบุรี เอฟ ซี ครับ เขี่ยบอลเริ่มเกมแล้วนะครับทีมเยือนจันทบุรี เอฟ ซี เขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับบอลลุยขึ้นมาทางฝั่งขวาครับอิกนาโซอาเบเลโด ตัดเข้าในให้สมคิดในเขตโทษเปิดฉลับเอาเข้าไปเลยครับโอ้โห ห้านาทีแรกครับอูจันทบุรี เอฟ ซี บุก
นะครับขึ้นมา อาเบเรโดดีดมาให้สมคิดแล้วเปิดอัดเข้ามานี่ครับโอ้โหแย่เท้าผิดเหลี่ยมครับสุนพัฒน์ เรียบร้อยเลยครับ อือแล้วผู้รักษาประตูครับ แม่กิติพลครับ ขยับตัวออกมาแล้วครับแล้วก็แม่ขาตายครับ
นี่โดนฟาวไปแล้วสามหนนะครับอาเบเลโด เอาละครับเปลี่ยนออกซ้ายมาแล้วครับ ยัดเข้าไหนแล้วยิงไกลติดเซฟโอ้โห
ดูครับเดี๋ยวดูจังหวะยิงจังหวะนี้ก่อนครับโดยทัชนนท์นี่ครับติดเซฟของกิติพล นี่ครับ
ตัวขับเคลื่อนนะครับให้กับธรรมยุทธ มารัญยาว อ้าวแตะหลบเข้ามาสวยนะครับมารัญยาวเข้ามาในเขตโทษแล้วยิงโอ้โห ไม่พ้นตัวผู้รักษาประตูครับติดเซฟ โอ้ยิงเบาไปด้วยนะครับ
จะเล่นที่เสาไกลครับดูครับพลิกหนีมาสวยมากแล้วข้างในมีสองคนครับณัฐวุฒิกับอาเบเรโดเรียกแต่ว่า ยิงมันไม่ห่างตัวของกิติพลมากครับนี่ครับ เลยใช้มือซ้ายเนี่ยปัดออกไปได้
เลยครับทุ่มโด่งเข้าไปในเขตโทษ ไคโอเตะแล้วยิงเอาเข้าเลยครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับวรุษบุญสุขโอ้โหบอลเข้าทางแล้วตีสวนตูมเดียวครับได้ประตูเลย
ดูครับมงกลับมาแล้วโอ้โหประมาณยี่สิบหลานะครับ ยิงเนี่ย วันเล่และเลือกมุมนะครับติดไซด์ก้อยเล็กๆครับ หมดสิทธิ์ครับเฉลิมพัฒน์โดนบางด้วยครับ แล้วเนี่ยครับ ยิงวอลเล่เหมือนดีดๆครับ
บอลยังไม่ตกพื้นเลยนะครับสกัดออกมาเนี่ย แล้วเตะสวนไปเลยคือ เฟลิเป้ เปิดเรียดมาตรงหัวกะโหลกแล้วยิงติดเซฟซับ เรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหถ้าไม่มีธงล้ำหน้าก็
ดูครับ ฟิลิปเป้ให้กับเดชาโอ้โหล้ำครับแบบนี้ ซ้ำเนี่ยเหมือนจะเซฟได้แล้วด้วยนะครับทางเฉลิมพัฒน์
แล้วก็เปิดยาวจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกไปเลยนะครับทดเวลา ทาคุอิโตะครับเปิดเตะมุมเอาเลยมาเดชายิงชาร์จเข้าไปเลยครับสองประตูต่อหนึ่งโอ้โหแต่ มีธง
เดี๋ยวดูครับอิโตะเปิดมาแล้วโอ้ยแฮนด์บอลก่อนครับวรุษยืนเนี่ย
อ๋อ
ก็ดูเหมือนจะล้ำหน้าด้วยครับสองจังหวะเลยแต่ว่าน่าจะฟาวล์ตั้งแต่แฮนด์บอลไปแล้วครับ
อืม
สักครู่นี้
อ่ะแล้วบอลเล่นเร็วครับเดชามูฮัมหมัดหลุดมาล็อกยังไม่เปิดเข้าซ้ายเปิดแล้วควิดติดเซฟโอ้โห จอจอเลยครับลูกมงของ
ครับว่าไม่เข้าได้อย่างไรครับดูครับเดชาเปิดมาแม่นมากครับแล้วโอ้โหมงต้องบอกว่าเน่งๆ
ฟิลิเป้แตะแล้วใช้ความเร็ววิ่งไปเอาบอลเปิดล้นมาเดชาโขกเข้ากลางชิงแล้วดีดยิงติดเซฟอีกแล้วครับโอ้โหลูกยิงของอาริสันไคออนครับไม่ผ่านเฉลิมพัฒน์
ดูครับเฉลิมพัฒน์ยังเหนียวครับ โอ้จริงๆระยะมันค่อนข้างใกล้แล้วนะครับฟิลิปเป้เปิดล้นมาแล้วมงตั้งกลับไปครับเดชาแล้วพักขึ้นมายิงโอ้โหนี่ ถือว่าทำได้สวยแล้วนะครับ แต่ว่าเฉลิมพัฒน์ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็คว้าไว้ได้ครับเนี่ยครับ
ไปช่วยแต่เปิดมาติดวรดร อ้าวแต่เคลียร์มาครับวรุษอ้าวพลิกสวยเลยครับวรุษรอตัวขวาเติมเดชาเปิดเข้ามาเอาไปเสียหลักล้มเอาอีโตยิงเข้าไปเลยครับโอ้โหบอลเข้าทางครับแปเน้นๆครับแพร่ยูไนเต็ดขึ้นนำจัน
ดูครับบอลเนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่นานแล้วนะครับพลิกมาโดยวรุษไหลมาที่เดชา เดชาเปิดเข้าไปแล้วลื่นตรงนั้นครับโอ้สกัดมาไม่ดีครับณภัทรแล้วโอ้โหไปเข้าทางของ คุยโตะครับยิงเหมือนจะฉลับด้วยนิดนึงครับแนวรับของจันทบุรีครับ
โอ้โหณภัทรนี่ตั้งให้ยิงเลยครับ
นี่ครับ นี่ครับโอ้โหฉลับทางด้านของไคโอเดกดอยครับ
อื ม ติดณภัทร อืมบอลโอ้ยลูกนี้นี่วิชิตเหมือนจะยกขาสูงครับ
โอ้ย เตะเข้าไปที่หน้าของณัฐวุฒิครับ ประกบประกบกันอยู่แล้วโอ้โห
โอ้โห
บอลมันตกมาตรงนั้นพอดีครับคือณัฐวุฒิเนี่ยใช้ศีรษะเล่นแต่ว่าวิชิตเนี่ย สำคัญมาก
อ้าวผู้ตัดสินไปดู วี เออาร์ นะครับ
อืม
โอ้โหจากจังหวะที่วิชิตธานีครับเตะ แล้วก็ยกขาสูงครับใส่ใบหน้าของณัฐวุฒิสุขสุ่ม วี อาร์ ทักท้วงมานะครับ
โอ้ยดูแบบนี้นี่น่ากลัวครับ อาจจะเป็นใบแดงได้เหมือนกันครับ ดูจากเหลี่ยมนี้ ดูความรุนแรงด้วยครับว่าแรงขนาดไหน
กลับลงสู่สนามอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ
อ้าวแบบนี้นี่
้
เรียกวิชิตธานีมาหาแบบนี้นี่ ใบเหลืองไม่ให้ครับ แคนเซิลยกเลิกไปครับเปลี่ยนเป็นใบแดงแทน โอ้โหไล่ออกไปครับวิชิตธานีครับวันนี้นี่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ธนดลให้เจษดากระแทกคืนแรงออกหลังครับ แล้วสุดท้าย ผู้ตัดสินเป่าจบเกมกันนะครับ